ทุกครั้งที่คุณเจอปัญหา ทุกครั้งที่หาทางออกไม่ได้ คุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องทำอะไรกับตัวเอง ทุกคนคะปัญหานี้ครูเคยเป็นมาทั้งชีวิตเลย จากการที่นะคะหาทางออกไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องเงินทุกคนนะคะ เจอทางตัน <laughs> เจอปัญหามากมาย สิ่งนั้นก่อนหน้านี้ครูก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจเหมือนกันว่าเฮ้ยการที่เราเจอปัญหาแบบนี้จริง ๆแล้ว ข้อดีคือเขาให้เรากลับมาดูแลตัวเองค่ะ เราจะต้องกลับมา healing ร่างกายของเราคำว่า healing ร่างกายของเราก็คือ การที่เรานะคะมาสื่อสารกับตัวเองค่ะทุกคน มาบอกรักตัวเองขอบคุณตัวเองนะคุยกับตัวเองจากข้างใน เพราะจริงๆแล้วร่างกายนี้เราไม่มีแค่ร่างกายทุกคนเรามีจิต เรามีจิตสำนึกจิตใต้สำนึก ที่เขาคอยช่วยเหลือเราอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยรู้ทุกคน ฉะนั้นทุกครั้งที่คุณเจอปัญหานะคะเจอสภาวะที่เครียดมากๆ เขาให้เรากลับมาดูแลตัวเองให้ดี กลับมาฟังเสียงร่างกายซิว่าเรารู้สึกยังไง เหนื่อยไหมนะคะ กลับมาโอบกอดตัวเองค่ะ เยียวยาตัวเองด้วยการโอบกอดบอกรักขอบคุณ แล้วก็อยู่กับตัวเอง ทุกคนค่ะ สิ่งนี้จะทำให้เรานะคะ หาทางออกได้ จะทำให้เรามีทางแก้นะคะ ฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่กำลังเจอแบบนี้แล้วไม่รู้จะทำยังไง กลับมานะคะ หาตัวเอง นั่งนิ่งๆ คนเดียว ดูลมหายใจเข้าออก ถามตัวเองซิว่าตอนนี้เราเหนื่อยแค่ไหน เราเคยบอกรักตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เคยพูดไหม เคยขอบคุณร่างกายหรือเปล่า ขอบคุณตัวเองบอกรักตัวเอง เราเคยหรือยัง ถ้ายังลองกลับมาทำดูค่ะทุกคนนะ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ healing ตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ทุกครั้งที่เจอปัญหาทุกครั้งที่ไม่มีทางออก ให้กลับมาที่ตัวเองทำแบบนี้นะคะ หยุดที่จะโทษตัวเอง จงกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคือตัวเรา คนที่รักเรามากที่สุดก็คือตัวเรา คนที่เขาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ก็คือตัวเราเช่นกัน ฉะนั้นกลับมา take care ดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วคุณจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมค่ะ